สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับแม่กำนัน สตอรี่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่กะยังคงเปลี่ยนกระถางบอนสีอยู่คือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่ายังอีกหลายหลายกระถางที่บ่ทันได้เปลี่ยน บอนสีเขาใหญ่ขึ้นนำซุมื้อ แล้วกะกระถางอะ บ่แม่นกระถางน้อยลงดอก <laughs> บอนสีใหญ่ขึ้นเนาะ กระถางกะน้อยเนาะค่ะ เฮาก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นตามต้นของเขาเนาะ ทุกคลิปนั่นกะหลายๆ คลิปกะเบิ่งบอนสี สีต่างๆ มาหลายสีแล้ว มื้อนี้สิให้มาเบิ่งบอนสีลูกไม้สีเขียวเด้อ มื้อนี้ นี่เนาะค่ะ ก่อนสิมาเปลี่ยนกระถางกะมาเบิ่งลักษณะของบอนสีลูกไม้แม่กำนันต้นนี้ก่อนเนาะค่ะ อันนี้เป็นบอนสีลูกไม้เนาะค่ะ ลักษณะใบเขากะ รูปทรงใบเขากะเป็นรูปทรงหัวใจเนาะค่ะ ใบมีรูปหัวใจ เป็นบอนใบไทยเด้อค่ะ นี่เป็นบอนใบไทย ลักษณะใบของเขากะแผ่นใบกะสีเขียวเนาะค่ะ แผ่นใบสีเขียว มีเส้นใบสีเขียว มีกระดูกใบสีเขียว เส้นใบกะสีเขียว ตรงสะดือสีแดงเนาะค่ะเนาะ ตรงสะดือสีแดงอมน้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะ แดงซ้ำๆ ก็มีเม็ดสีแดงกระจายไปทั่วใบ อันตามตำราแล้วเม็ดแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเม็ดลอยเด้อค่ะเด้อ เม็ดลอย เม็ดลอย เม็ดสิเห็นเด่นชัดเนาะ เป็นเม็ดลอยเนาะค่ะ ถ้าเม็ดจมเขาสิบ่ชัด ถ้าลักษณะของเม็ดบอนสีอยู่นำแผ่นใบพื้นใบ ถ้าเม็ดเขาชัดแบบนี้ ภาษาศัพท์ของบอนสีเพิ่นสิเอิ้นว่าเม็ดลอยเนาะค่ะเนาะ มีเม็ดแดง เม็ดแดงกระจายไปทั่วใบเป็นเม็ดลอยเนาะค่ะ หูใบกลางเนาะค่ะ หูใบกลาง หูใบกะบ่ฉีกถึงสะดือเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นบอนใบไทยเนาะ บอนใบไทยหูใบกะจิบ่ฉีกถึงสะดือเนาะค่ะ ถ้าเป็นบอนใบยาวหูเขากะสิฉีกลงถึงสะดือ อันนี้คือหน้าใบของเขาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหลังใบเนาะค่ะ หลังใบเขากะสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นเส้น เห็นกระดูก เห็นสีชัดเจนเนาะค่ะ ก้านใบ ส่วนของก้านใบ ส่วนของก้านใบถ้าหลอดใหม่ อันนี้คือหลอดใหม่เขาเนาะค่ะ ถ้าหลอดใหม่เขามาออกมาก็สิเป็นสีชมพู แต่ถ้า ใบเขาใหญ่แล้วก็สิเป็นสีดำเนาะค่ะ ก้านใบสีดำ กาบใบก็มีสีเขียวอมเทาๆ จักหน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าก้านใบสีดำเนาะค่ะ ก้านออกมาใหม่ หลอดออกมาใหม่ก็สิเป็นสีชมพูเนาะค่ะ เบิ่งคักๆ เนาะ นี่คือหลอดมาใหม่ ไว้เลี้ยงไว้เป็นบอนแม่พันธุ์เนาะค่ะ เป็นบอนแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่ง ซึ่งสีเขียว สีเขียวเม็ดแดงจั่งซี้กะ ถ้าเขาให้ลูกออกมา ให้ดอกออกมา เฮาก็เอาไปผสมกับต้นอื่นเนาะค่ะ ก็สิมี เฮาก็สิได้บอนสีลูกผสมงามๆ มีหลากหลายสีสันให้ได้เลือกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือบอนสีลูกไม้อีกต้นหนึ่งของแม่กำนันเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งบอนสีอันสีแดง สีหวาน สีขาว สีด่างๆ มาหลายหลายคลิปแล้วเนาะ คลิปนี้มาเบิ่งบอนสีเขียวกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับดินปลูกมื้อนี้แม่กำนันก็ใส่ดินใบไม้หมักเนาะค่ะ ดินใบไม้หมักค่ะ ซึ่งมีทั้งใบก้ามปู ใบชมพู่ ใบซำซาบ้านเฮาล่ะค่ะเนาะ ใบชมพู่ แล้วก็หมักกับปุ๋ยคอกเนาะค่ะ ขี้งัวบ้านเฮานั่นล่ะ แล้วก็EM เนาะ แม่กำนันใส่ EM หมักเนาะค่ะ หมักมาก็ 3 เดือนกว่าๆ แล้วล่ะ ก็เปื่อยยุ่ยแล้วเนาะนี่ อันนี้คือเปื่อยยุ่ยได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมาเพิ่มธาตุอาหารให้กับเขา อันนี้มูลไส้เดือนเนาะค่ะเนาะ มูลไส้เดือน มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่เด้อค่ะ มูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยเย็นค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เฮาก็เอามาเพิ่มธาตุอาหารให้เขาแบบใส่พอสมควรเนาะค่ะ เขาบ่มีอันตรายต่อต้นพืชเนาะ เขาให้ความโปร่ง ปรับสภาพดินให้โปร่ง แล้วก็ให้ระบบรากของเขาแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่มูลไส้เดือนไป บ่มี บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เอ้า แม่กำนัน มูลไส้เดือนก็บ่มี ข้อยสิเอาหยังใส่ สิเอาหยังใส่ล่ะ บ่มีมูลไส้เดือน ว่าซั่น ก็บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ บ่เป็นหยัง มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่เนาะ เอาตามสะดวก เอาตามที่เฮามี การเฮา ที่เฮาเลี้ยงต้นไม้ เลี้ยงบอนสี ก็เลี้ยงด้วย
ความรักความชอบเนาะ ชอบในการปลูกต้นไม้ เลี้ยงต้นไม้ค่ะ สิใส่สารเคมีก็ได้เด้อค่ะ ปุ๋ยออสโมโคส ปุ๋ยละลายช้าก็ได้ค่ะ ใส่จักหน้อยก็ได้ค่ะ
จั่งแม่กำนันจั่งซี้ แม่กำนันก็บ่ค่อยใส่เนาะค่ะ สารเคมีค่ะ ตั้งแต่ใบก้ามปูหมัก เพิ่นก็งามแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าการหมักใบก้ามปูเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นเนาะ เพิ่มอินทรีย์วัตถุ เพิ่มสารอาหารลงในหั้นแล้ว แล้วก็ใบก้ามปูเอง ใบซำซาเอง เขาก็มีอันแนวดีๆ สารอาหารดีๆ อยู่ในตู้อยู่แล้วเนาะ ใส่ต้นไม้งามเนาะ อันนี้เนาะค่ะ นี่เราก็มาเปลี่ยนกระถางกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ใส่กระถาง 8 นิ้ว 9 นิ้วพุ้นละนี่ ซุมื้อแม่กำนันว่า กระถาง 8 นิ้ว แต่ว่ามาเบิ่งแล้วมันใหญ่กว่าค่ะ อาจจะเป็น 9 นิ้วเนาะค่ะ ขอแก้ข่าวเนี่ย แก้ข่าวในทุกๆคลิปเนาะ <laughs> 9 นิ้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะ 8 นิ้วนี่คือสิใหญ่แฮงแท้ว่าซั่นเด้ บ่แม่นค่ะ 9 นิ้ว โอ้ยเนาะ นี่แม่กำนันผิดอีกแล้ว หลงอีกแล้ว <laughs> ตั้งใจว่าสิบ่ให้ผิดเนาะค่ะ แต่ก็ผิดจนได้แหละ ทีนี้เฮาก็มาเอาดินออกจากกระถางเนาะค่ะเนาะ นี่ เอาต้นไม้ออกจากกระถาง <laughs> วิธีเอาต้นไม้ออกจากกระถางก็ง่ายๆเนาะค่ะ เอามือคมไว้แล้วก็นี่เห็นบ่ เห็นระบบรากเขาบ่ค่ะ นี่ ถ้าเฮาบ่ อันนี้นี่ รากก็รู้สึกว่าหลายเนาะค่ะเนาะ หลาย เบิ่ง หลายค่ะ หลาย เห็นบ่ กระถางน้อยๆ เขาก็แน่นกันอยู่หั่นล่ะ คันเฮาบ่เปลี่ยนง่าย เขาก็สิแน่นอยู่หั่นล่ะ ทีนี้พอมาเปลี่ยนกระถางแล้วจั่งซี้ รอเบิ่งเด้อ บ่ถึง 2 อาทิตย์ เดี๋ยวแม่กำนันสิอัปเดตให้เบิ่งว่าเขาสิอันต้นใหญ่ส่ำใดเนาะ เนาะค่ะเนาะ จากนั้นเฮาก็เอาอันมื้อนี้ <laughs> เนาะ ก็เอาดินใส่เลยเนาะค่ะ เคาะๆลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เคาะๆลงจักหน่อยค่ะ ส่ำนี้กะ นี่ ก็เอาน้ำเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็รดน้ำเนาะค่ะ นี่มื้อนี้รดน้ำ รดน้ำแล้วก็เอาเข้าตู้ไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ในตู้เนาะค่ะ บอนชุดนี้ก็อยู่ในตู้อบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็สิได้ประโยชน์บ่หลายก็น้อยละเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจบอนสีหรือไม้มงคลแม่กำนันกะ แม่กำนันก็พอมีแบ่งปันอยู่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ กะติดต่อผ่านเพจแม่กำนันมาก็ได้เนาะค่ะ ฝากกดติดตามเพจแม่กำนัน สตอรี่นำแน่ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมค่ะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้ว สวัสดีค่ะ